ดวงชะตาวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ภาพรวม เป็นวันที่อารมณ์และความรู้สึกจะค่อนข้างอ่อนไหวเป็นพิเศษ อิทธิพลของดวงจันทร์ ซึ่งเป็นดาวอายุของคุณ ส่งผลโดยตรงต่อสภาพจิตใจ อาจมีเรื่องให้คิดมากหรือกังวลใจง่าย อย่างไรก็ตาม หากใช้สัญชาตญาณและความคิดสร้างสรรค์ให้เป็นประโยชน์ ก็สามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในการวางแผน หรือสร้างสรรค์ผลงานที่รอจังหวะเวลาที่เหมาะสมได้ การงาน การทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะจะทำได้ดี แต่การประสานงานหรือการเจรจาต่อรอง อาจต้องใช้ความอดทนสูง ระวังการตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบ อาจมีคนนำเรื่องเก่าๆมาทำให้คุณไขว้เขว ควรมีสมาธิกับงานตรงหน้าให้มากที่สุด การนำเสนอผลงานควรเน้นข้อมูลที่เป็นรูปธรรม มากกว่าความรู้สึก การเงิน การเงินยังอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องบริหารจัดการอย่างรอบคอบ มีโอกาสได้เงินจากความสามารถพิเศษหรืองานเสริม แต่ก็มีเกณฑ์เสียเงินไปกับเรื่องของอารมณ์ เช่น การซื้อของเพื่อบำบัดความเครียด ควรหลีกเลี่ยงการพนัน หรือการลงทุนที่หวังผลเร็วโดยเด็ดขาด ความรัก คนโสด มีเสน่ห์และอาจมีคนเข้ามาพูดคุยด้วย แต่ความสัมพันธ์ยังคงคลุมเครือไม่ชัดเจน คนที่เข้ามาอาจยังไม่พร้อมที่จะจริงจัง ควรระวังอารมณ์เหงาที่อาจทำให้ตัดสินใจผิดพลาดได้ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ค่อนข้างเปราะบาง อารมณ์น้อยใจ หรือคำพูดที่ไม่คิด อาจทำร้ายความรู้สึกของอีกฝ่ายได้ง่าย ควรเติมความหวานให้กันและกัน และพยายามเข้าใจในมุมของคนรักให้มากขึ้น สุขภาพ สภาพจิตใจส่งผลต่อร่างกายโดยตรง ระวังอาการจิตตก อารมณ์ดำดิ่ง หรือความเครียดสะสม ซึ่งอาจนำไปสู่อาการปวดหัวหรือนอนไม่หลับได้ ควรหาเวลาทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย เช่น ฟังเพลง ดูหนัง หรือพูดคุยกับเพื่อนสนิทบ้าง อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคหลักคือ ความหวั่นไหวทางอารมณ์ของตัวคุณเอง ซึ่งอาจทำให้การตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ขาดความเฉียบคม ควรระวังคนที่ไม่หวังดี ซึ่งอาจเข้ามาฉวยโอกาสในช่วงที่คุณอ่อนแอ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน หากรู้สึกสับสน ให้หยุดพักและตั้งสติก่อนลงมือทำต่อ อย่ารีบร้อนตัดสินใจเรื่องสำคัญ ปรึกษาเพื่อนร่วมงานที่ไว้ใจได้ การเงิน ก่อนจะใช้จ่ายเงินเพื่อสนองความต้องการทางอารมณ์ ให้ถามตัวเองว่าสิ่งนั้นจำเป็นจริง ๆ หรือไม่ พยายามเก็บออมเงินสำรองไว้สำหรับกรณีฉุกเฉิน ความรัก สื่อสารความรู้สึกของตนเองออกไปอย่างตรงไปตรงมาแต่นุ่มนวล อย่าเก็บความน้อยใจไว้คนเดียวจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ เคล็ดลับเสริมดวง แต่งตัวให้ดูดี สร้างความมั่นใจให้ตนเอง และไปสักการะพระแม่ลักษมี เพื่อขอพรด้านความรักและความสุข